สวัสดีครับ ผมมาจากวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรวันนี้จะมาต่อ ไอการหาขดลวด แบบอนุกรมและขนาน อันนี้เริ่มจากแบบอนุกรมก่อนนะครับ
อันนี้เรื่องกูไหม
ฝั่ง primary
นะ
ผู้คนดูหัวจับไข่
รู้กดใจ
ได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
ต่อไปวัดฝั่ง secondary
ได้สองร้อยยี่สิบหกครับ
หยุดนะ
นี่มาวัด
เออกูเห็นมันลง story ตื่นมา
A กับ
อ๋อขี่รถอย่าบอกนะขี่รถไปร้านหมอเลย
B นะครับ ได้ร้อยสามแล้วมาวัด
มาแบบ หกโมง
B A C กับ D นะครับ
หกโมงห้าแปด
ได้ร้อยสามครับ
แล้วเอ็มอะกูเห็นในเอ็มแล้ว
อันนี้จะมาต่อแบบมีโหลดนะครับ
อันนี้เขาบอกกูให้แจกมันมี
เริ่มวัด
ได้สองร้อยสิบเก้านะครับ A กับ B ได้ร้อยห้าครับ C C กับ D ได้ร้อยห้านะครับ เราวัดวงจรอนุกรมบวกโหลดนะครับ
เช่นนมโคตรใหญ่
ฝั่ง primary นะครับ ได้สองร้อยสิบแปด ได้สองจุดห้าแอมมิเตอร์ได้สองจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้สองร้อยสิบสี่นะครับแอมมิเตอร์ได้สองนะครับ นี่มาต่อวงจรขนานนะครับ
แบบไม่มีโหลด
แบบไม่มีโหลดนะครับ ทางด้าน primary ได้สองร้อยยี่สิบนะครับทางด้าน secondary ได้ ร้อยยี่สิบสองนะครับ ร้อยยี่สิบสองเท่ากันนะครับ อันนี้มาต่อวงจรขนานแบบมีโหลดนะครับ ฝั่ง primary ได้สองร้อยสิบเก้า แอมมิเตอร์ได้ หนึ่งศูนย์จุดแปดนะครับฝั่ง secondary
ไอ้สัตว์นี่ว้าว
เอบี ได้ร้อยสิบ
ว้าวไหนรถเพื่อน
แอมมิเตอร์ได้ ศูนย์จุดแปดนะครับ
ขอบคุณครับ